ขับรถเองครับ
ขับรถเอง
ขับรถเองครับ
ขับรถเองครับผม
ขับเองครับผม
อำนวยความสะดวกให้เรานะครับ ให้ใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนปกติหรือว่าคนทั่วไปครับ
ถ้าไม่มีจอดรถเหมือนเราเนี่ยถูก เราเหมือนถูกจำกัด ไม่ให้ออกสู่สังคมไม่ให้ไปไหนเหมือนให้เราอยู่กับบ้าน
มันเป็นความจำเป็นของชีวิต นะทุกคนไม่อยากพิการหรอกครับแต่ถ้าคุณพิการแล้วคุณจะรู้เลยว่าสิ่งนี้อะไรที่มันจำเป็นต่อชีวิต
มันเป็นความจำเป็นที่คนพิการเราต้องใช้ตรงนั้นจริงๆ
คือจำเป็นอย่างมากว่าขอสิทธิ ไว้ให้นิดหน่อย
ถ้าจอดกับคนทั่วไป เราก็ไม่สามารถจะลงรถได้เพราะเราใช้รถวีลแชร์
มันจะต้องมีระยะห่างของของช่องไฟของอีกคันหนึ่งถ้าเกิดมันแคบ เราก็ไม่สามารถจะเอารถลงไปได้
ถ้าไปจอดที่จอดรถทั่วไป คนปกติเดินยังต้องเดินแทรกไปรถวีลแชร์นี่เข้าไม่ได้
มันไม่เหมือนคนปกติที่เรา ลงรถแล้วก็จะเดินไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เราเนี่ยเรียกร้องเรื่องที่จอดรถคนพิการกันมานาน
คือจริงๆแล้วคนพิการเราเนี่ยสู้กับเรื่องการจอดรถมามาเยอะเยอะมาก
กว่าสังคมจะได้รับรู้ว่ามีที่จอดรถคนพิการสิบปีขึ้นไปนะครับนานมาก อาจจะถึงยี่สิบด้วย
จริงๆเราทำมาตั้งแต่ปีสี่ห้านะครับก็คงจะยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ
เราต่อสู้เรื่องที่จอดรถคนพิการเนี่ย เหมือนจะช่วยชีวิตของคนพิการเนี่ยแต่ละรุ่นไปแล้ว
เรื่องที่จอดรถเนี่ยมันเป็นประเด็น แรกๆเลยนะครับเรื่องสิ่งในความสะดวกนะครับที่มีปัญหานะครับ
เราเป็นคนพิการเราขับรถไปเนี่ย เราไปถึงแล้วที่มันก็เต็มใช้ไม่ได้
ที่ไปโรงพยาบาลสัปดาห์ละสามครั้งเนี่ยก็มีทุกวัน
ที่จอดรถมี <laughs> ไปถึงก็เจอเจอเจอทุกรูปแบบ
ป้ายก็มีแล้ว คือไอ้ที่จอดรถเนี่ยมันเด่นชัดสัญลักษณ์เนี่ยแต่ วิธีคิด วิธีการปฏิบัติของคนที่มาละเมิดเนี่ย มันก็ยังไม่ ยังไม่คำนึงถึงสิทธิ์ของคนพิการ
มันเป็นกฎกระทรวงมันเป็นกฎหมายมาแล้วนะครับแต่ว่าการเป็นกฎหมายที่ไม่มีบทลงโทษนะมันทำให้เกิดปัญหา